สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่จะพาคุณไปดูไอเดียใหม่ๆ ในการนำเสนอคอนโด ที่ออกแบบระบบการขายโดยบริษัท DEC Media ค่ะ เริ่มจาก Location Search ค่ะ ที่เขานะคะดีไซน์เป็นจอเหมาะกับโปรเจกต์ที่เน้น Location มาก ๆ ค่ะ โดยจะเป็นจอ Touch Screen นะคะขนาด หกสิบ นิ้ว ฝังอยู่ในโต๊ะแบบนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะก็สามารถเลือกมุมมองต่างๆ ได้ค่ะ อย่างเช่นว่า ถ้าอยากจะรู้ว่าอนาคตนะคะประเทศไทยของเราเนี่ยมีส่วนต่อขยายการคมนาคมแบบไหนที่เชื่อมโยงกับโครงการ ก็สามารถคลิกดูได้เลยค่ะหรืออยากจะ close up ดูสถานที่สำคัญใกล้ๆ ก็สามารถคลิกดูได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะถือเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้ค่ะกับ Special Feature ที่เหมาะสำหรับคอนโดนะคะที่มีฟีเจอร์พิเศษพิเศษค่ะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยคุณเซลล์นะคะอาจจะอธิบายคลาดเคลื่อนไปบ้างค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเรามี Special Feature ตัวนี้แล้วเนี่ยจะทำให้เรานะคะเห็นภาพในแบบกราฟิก สาม มิติ เข้าใจง่ายแล้วก็ดูดีแบบนี้นั่นเองค่ะ อย่างเช่นนะคะคอนโดนี้ค่ะเขามีน้ำสะอาดให้ดื่มฟรีได้นะคะ จากทุกๆห้องเลยค่ะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะสามารถมองเห็นขบวนการต่างๆ เริ่มตั้งแต่การเก็บน้ำนะคะ ไหลลงมาเรื่อยๆ กระจายไปยังห้องในชั้นต่างๆ เราก็จะได้เห็นกระบวนการนะคะว่าผ่าน carbon filter หรือว่าตัวกรองทำความสะอาดน้ำนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วน้ำสะอาดๆเนี่ยก็จะถูกส่งต่อนะคะ ไปยังก๊อกพิเศษที่ติดตั้งเอาไว้ในแต่ละห้องของคุณนั่นเองค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะเรียกว่าบริเวณ closed sale area ค่ะ เอาไว้สำหรับสรุปข้อมูลทั้งหมดให้กับลูกค้าค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถดูรูปจากแกลเลอรี่ ดูหนังแอนิเมชันโครงการ รวมไปถึงดู layout ของห้องต่างๆ ก็ได้ค่ะ แถมยังสามารถเปรียบเทียบพื้นที่ของแต่ละห้องได้อีกด้วยนะคะทำให้ช่วยปิดการขายได้ง่าย แล้วก็เร็วขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณนะคะกำลังมองหาวิธีการขายคอนโดแบบใหม่ๆ ที่ดูทันสมัย แล้วช่วยให้คุณเนี่ยสามารถปิดการขายได้เร็วขึ้นแล้วก็ทาง DEC Media สามารถช่วยคุณได้ค่ะ
โอ้โฮ อิคคิว ทำไมดูผอมไปล่ะ
ผม burn มา ผมเดินมาหลายกิโลมากมิสเตอร์โฮมทิ้งผมไว้
โอ้โฮ
จำไว้นะมิสเตอร์โฮมมิสเตอร์โฮมมาปัญหาหมดแต่เฉพาะเรื่องบ้านนะครับ เรื่องอื่นเขาช่วยไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเขาเนี่ยกูรูเรื่องบ้านนะครับ เห็นไหมครับว่าแค่เปลี่ยนองศาการเปิดหน้าบานเนี่ยอารมณ์ก็เปลี่ยนได้ตามนั้นเลยนะฮะและปลอดภัยด้วย นี่คือการออกแบบของคนที่แบบว่าใส่ใจผู้หญิงนะฮะคือผู้ชายมันเปิดได้อยู่แล้วแต่ผู้หญิงนี่แบบนึกออกไหมมันแตะไม่ถึงอะ
อา บางทีมันเปิดไม่ถึงนะครับ
นี่แหละครับระหว่างทางกลับก็ได้หนังสือมาเหมือนเดิมครับ เล่มนี้ออกใหม่พอดีเลยนะฮะ iDesign ครับ
ครับ
ผมเลยรู้สึกว่าต่อไปผมจะไม่ง้อใครแล้วซื้อรถใหม่ดีฝ่านะครับ
โอ
ฮะ
แต่เล่ม
้
ขนาดนั้นเลย
เล่มนี้เขียนไว้แล้วว่าพี่ตุ้มลองคิดดู ถ้านักออกแบบบ้านออกแบบเฟอร์นิเจอร์มาออกแบบรถล่ะเฮ้ยมันจะเป็นยังไงล่ะครับ
โอ้โฮต้องสวยมากต้องสวยมาก
ดีไซน์มันก็เรียกว่า
มันต้องหลุดไปอีกแบบหนึ่ง
เพราะว่าถ้าเกิดสมมติมันดีเนี่ยนี่ครับดูแต่รถเนี่ยมันก็บ่งบอกความเป็นตัวเราเพราะฉะนั้น
ไหนไหน
อา
เนี่ยต้องมีดีไซน์หน่อยนะครับเขาก็ดีไซน์มาเนี่ยทำทำแบบโตโยต้านะครับ
Toyota มี วี
มี วี เป็นการออกแบบของนักดีไซน์เฟอร์นิเจอร์นะครับนี่ครับด้านนอกเนี่ยก็คอนเซ็ปต์ก็จะเป็นรถแบบเอ่อเป็นพวกอีโคคาร์เล็กๆนะครับเดี๋ยวนี้กำลังมานะฮะนี่ผมชอบเบาะอย่างนี้เราอาจจะลืมไปแล้วว่ารถมันมีเบาะอย่างนี้ด้วยไอ้รถเบาะ
ครับ ใช่
อุ้ย
ยาวอ่ะเหมือนสมัยรถ Volkswagen สมัยก่อนอ่ะ
น่ารักอ่ะ
อาน่ารั
รถโฟล์คหน้าวี นะฮะเขาก็ย้ายตัวเกียร์เนี่ยมาไว้ตรงใกล้ๆกับพวงมาลัยนะครับ
กๆดูเป็น ดูเป็น Family Car ก็ได้
ใช่เพราะว่าเวลาเรานั่งเนี่ยสมมติว่ามีสาวๆที่พี่นุ่นเงี้ยนั่งแบบอาจจะมีอิงกันเลยอาจจะมีแบบนู่นนี่นั่นแล้วสมมุติว่ามันนั่งได้
นะครับ อา
สามสี่ คนแล้วแต่ความสนุกของเราเลยอ่ะนะฮะด้านหน้าด้านหลังเนี่ยนะครับแล้วเบาะเขาดีไซน์เหมือนเนี่ยเหมือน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 พวกโซฟาเห็นไหมที่มัน
ดูน่านั่งอ่ะ อ่า
ใช่
บิดปรับระดับได้อะน่ารัก
ค่ะ
ใช่
ดี
อ่าไม่ได้น้อยหน้า อี คิว ค่ะ อีคิวมี
ครับ
ครับ
ของดีๆ มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมนุ่นก็มีนี้เลยจากหนังสือ
ครับ
Living เอทเซเทอร่าค่ะ
Living อี ที ซีนะครับ ครับ
นี่เลย วันนี้เราคุยบ้านของคุณหนุ่ยคุณหนุ่ย
อือฮึ
อา
ชอบสีฟ้า
ฟ้ามีไหม
ครับ
แล้วก็เราก็บอกว่าให้เอาสีขาวเป็นพื้น เพื่อที่ว่าฟ้า
อือฮึ
ครับ
ขาวจะได้ตัดตัดกัน
อ
ครับ
แต่จริงๆคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าสีฟ้าสีขาวหรือว่าสีน้ำเงินสีขาวเนี่ยเป็นสีที่อยู่คู่โลกมานานมาก
า อืม ถูกต้อง
จริงเหรอ
เป็นเขาเหมือนเป็นตัวแทนเป็นสัญลักษณ์ของความคลาสสิก
ฮึ
ใช่
จริงนี่นี่
ฟ้าออกจะ modern
คลาสสิกและดูดีมีราคาเสมอจริง
เฮ้ยเฮ้ยพี่นุ่น นี่มันถ้วยชามแบบของไทยๆเนี่ยผมเห็นตั้งแต่เด็กแล้วเงี้ย
อันเนี้ยมีเลย
นี่นะอ่ากินกินแบบ
อันนี้ชุดอย่างเงี้ย
นี่เห็นไหม
ไทยๆนะ
มีเลยใช่
สีแบบเอ่อลายแบบพวกอะไรแบบเครื่องเบญจรงค์เครื่องอะไรต่างๆของเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งพอแบบว่าทำให้มันดู modern ขึ้นแบบตัดบางบางสีออกไปอย่างเช่นตัดขอบทองออกไปเนี่ย
อ่า
มันก็ดูแบบว่าวัยรุ่นขึ้นมานะฮะ
ใช่ นี่นี่คือนอกจากพวกของกระจุกกระจิกของแต่งแล้วนะคะ
ครับ
เขาจะมาแนะนำในเรื่องของการแต่งบ้านว่าจะทำนำสองสีนี้มาแต่งยังไงให้ดูดี
อู้
เพราะบางที
ครับ
อืม
เราแบบฟ้าขาวน้ำเงินขาวแล้วจะแต่งยังไงนึกภาพไม่ออกนี่ก็
อา
อือ
มี มีแบบมีมาอันมีแบบเติมน้อยๆ
นี่นะฮะ
ครับ
ครับ
มีอันนึงที่นุ่นชอบมากเลยพี่ตุ้ม เดี๋ยวนุ่นขออนุญาตเปิด
อาเป็นอันไหนคะ?
อันนี้ค่ะ
โอ้โฮ
ด
ฟ้าขาวูดำ
เท่ขึ้นมาเลยนะ
เท
นะ
่
เท่ขึ้น
ฮะต้อง
เปลี่ยนอารมณ์นะ
มาเลยเปลี่ยน
นะ
หน้านี้
อารมณ์เลย
dark blue มาก
หน้านี้จะดูแบบอารมณ์เข้มๆหน่อย
แต่ก็มาด้วยกันทั้งทั้ง
ถูก
ทั้งๆที่สีเดียวกันนะ
ทั้งแผ่นนะ
แต่อัน
ครับ
ใช่
นี้จะดูเป็นแบบคนละ
ใช่
นี่อันนี้เนี่ยไหล
สไตล์เลย
อันนี้ดูเป็นผู้
สังสาระ
ใช่
หญิงผู้หญิงนะ อัน
ใช่
ครับ
นี้ดูเป็นแมนแมนขึ้นมาละนะ
ค่ะพี่ตุ้ม
ครับ
มีความหลากหลายค่ะไม่ว่าคุณผู้ชมต้องลองไปอ่านค่ะเผื่อที่ว่าจะได้ไอเดียในการไปแต่งบ้านว่าฉันจะเอาน้ำเงินเอาสีขาวมาแต่งไงให้ดูแบบคูลขึ้นเท่
อืม ครับ
นี่แหละครับ
ขึ้นค่ะ
อ่า อันนี้ผมว่าสำคัญมากนะครับ
ครับ
การที่จะแต่งหรือว่าจะเปลี่ยนอารมณ์ของบ้านเนี่ย บางทีของประดับตกแต่งหรือแค่สีเนี่ยก็สามารถให้อารมณ์ที่แตกต่างกันได้แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
นะครับเอามาดู
ครับ มาพี่ตุ้มมีไหมครับ
Inspiration Library จาก เอ พี กันบ้างนะครับ วันนี้เราจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังดีนะครับ อ่า เนี่ย เดี๋ยวน้องดู อ่า น้องนุ่นพูดถึงเรื่องฟ้าขาวนะครับ ลองมาดูว่าวันนี้เนี่ยเรามีสไตล์การตกแต่งเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็น Modern Victorian นะครับจริงๆแล้วเนี่ยสไตล์ของการตกแต่งเนี่ยมันมีอิทธิพลกับเรื่องของรูปแบบในการออกแบบมากนะครับ
ใช่ครับที่นี่
อย่างเงี้ยสมมติว่าเราเริ่มต้นจาก Latin Patio นะก็คือว่าออกแบบสไตล์ที่มันแบบแหมพูดถึงลาตินก็ต้องแบบจังหวะ
อ่
อ่านะครั
สีสัน
า
บสี
อ่านะครับ
เต้นๆนิด
ดูเผ็ดร้อนหน่อยนะฮะ
สีสันต้องมาลวดลายต้องตามมานะครับอ่ะลองดูกันต่อนะครับว่าจาก Latin Patio เนี่ยนะครับถ้าเราใส่กลิ่นอายของความเป็น Oriental เข้าไป
ใส่กันได้
นะครับลวดลายของ Oriental นะครับแล้วก็วิธีการใช้ขอบที่มันมีความเป็นไม้นะครับเล่นเส้นสายที่ดูเป็นลักษณะของการตกแต่งสไตล์ที่มันเป็นเรียกได้ว่าเป็น Oriental ก็คือทางด้านเอเชียของเราเนี่ยนะครับมันก็ได้บรรยากาศของความเป็นเอเชียอีกแบบหนึ่งนะครับจึงเห็นนะครับว่าลวดลายต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ทำหน้าที่เป็นเรื่องของการตกแต่งอย่างเดียว
ครับ ครับ
มันเนี่ยให้ความรู้สึกกับเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแต่งบ้านเราเป็นสไตล์ไหนเราถามใจตัวเราดีๆนะครับว่าเราเนี่ยเป็นข้อชอบอยู่นานๆกับรูปแบบยัง
อืม ครับ
ๆใช
ไง
ใช่
นะ
่
ครับ
ครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นตัวตอบที่ดีที่สุดเลยครับว่าบ้านเราจะสวยและงดงามตลอดไปได้อย่างไรนะครับอย่าลืมนะครับ Inspiration Library ให้แรงบันดาลใจคุณได้ครับ
ครับ
นะฮะ
แหมก็มาถึงช่วงที่พวกเราไม่อยากให้เกิดก็เลย
นะก็ต้องเกิดขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์นะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
คุยกันเพลินๆแป๊บเดียวหมดเวลาอีกแล้วค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆค่ะ บ้านกลางเมืองโชคชัยสี่จาก เอ พี ค่ะ
ครับ
และขอขอบคุณค่ะ เสื้อผ้าสำหรับสุดหล่อของน้องทั้งสอง
ขอบคุณครับอืม
นี่ ของ เอสปรี นะคะค่ะ แล้วของผู้หญิงค่ะจาก Just Found ค่ะ
ครับ
และคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามโครงการใหม่ๆของ เอ พี ได้ค่ะ
อืม
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี ไทย ดอท คอม ค่ะ
ใช่ครับหรือว่าความรู้เรื่องราวของการออกแบบการดีไซน์และการตกแต่งบ้านนะครับ
ครับใช่แล้วครับ
ลองเข้ามาดูนะครับ แล้วจะมีเขียนบทความอะไรต่างๆด้วยใน Facebook ของเรานะครับ ก็เข้าไปที่ Facebook นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ค ดอท คอม สแลช showroomlive นะครับ เข้าไปแล้วก็อย่าลืมว่าพูดคุยกับพี่ตุ้มได้ หลังรายการของเรานะครับ เทปแรกในวันอังคาร สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งครับ
และสำหรับวันนี้นะครับเราสามคนลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลาแล้วครับ